วาระที่สี่คือวาระอื่นๆ ถ้า เพื่อนสมาชิกหรือพรรคร่วมเรามีความประสงค์จะนำมา เป็นข้อเสนอในการพิจารณาในวาระอื่นๆเนี่ย ทางที่ประชุมก็คงจะมีกระบวนการว่าจะพิจารณาหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะว่า ข้อเสนอของผมเองเนี่ยที่ส่งไปให้กับทาง คณะกรรมการนะครับที่จะพูดคุยกัน นะครับ ถ้าเป็นการเจรจาของแต่ละพรรคเนี่ย เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเฉพาะ ก็คงจะพูดคุยกันและจะเป็นการเรื่องเฉพาะไปนะครับเช่นเป็นเรื่องเฉพาะระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทย คณะกรรมการของ ที่ได้รับมอบหมายในการเจรจาของเพื่อไทยกับก้าวไกลก็ควรจะไปพูดคุยกันนะครับ
ใน
คือคือการพูดคุยของลักษณะการทำงานนะครับร่วมกันการแบ่งงานเนี่ยมันคงไม่มีข้อสรุปในการพูดคุยครั้งเดียวหรอกครับ คงต้องหาข้อสรุปที่ดีที่สุดนะครับข้อเสนอที่ดีที่สุดและเหมาะสมที่สุดครับกับการทำงานร่วมกัน
คุณหมอบอกมีทางออกแล้ว
ใน
ยังไม่มีข้อยุติ
ใน transition team
ก็ต้อง มีมีทางออกแน่นอนครับ
transition team ของเพื่อไทยอะครับได้วางใครเอาไว้เพื่อทำงานในการเปลี่ยนผ่านรัฐบาล
ยังไม่ได้ระบุรายละเอียดขนาดนั้นนะเพราะเราเพิ่งได้รับวาระนะครับคงก็ต้องมาหากรอบหาแนวทางตามที่ทาง เลขา ของพรรคก้าวไกลเขาได้ส่งตัวโครงสร้างและตัว organization chart เข้ามาเนี่ยนะครับคงจะต้องมาปรึกษาหารือกันว่า ลักษณะโครงสร้างที่ส่งมาเนี่ย วัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ตัวโครงสร้างคณะทำงานภารกิจที่ส่งมาเนี่ย ทางคณะกรรมการระหว่างแปดพรรคเราเนี่ยนะครับจะมีการพูดคุยจะเห็นด้วยตามนี้ไหมจะเติมเต็มอะไรหรือไม่ก็คงต้องไปหาข้อสรุปตรงนั้นก่อน